เช็คด่วนใครที่มีเลข 18 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ กดหัวใจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะครับ หรือกดเซฟไปดูนะครับ หรือกดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ทราบถึงความหมายของคู่เลข 18 กันนะครับ เข็มทิศชี้นำทาง ดวงชี้นำชีวิตผมธนภัทร เทวทำนาย คู่เลข 18 หรือ 81 นะครับ เป็นพลังงานเดียวกันนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นดาวพระอาทิตย์นะครับ กับดาวพระราหูนะครับ มารวมตัวกันนะครับ ถ้ามาอยู่ในตำแหน่งการงานและการเงินนะครับ หรือตำแหน่งเพิ่มพูนทรัพย์ ก็จะมีผลให้เป็นคนชอบมีอิทธิพลเหนือผู้อื่นนะครับ เก่งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะครับ แต่ปกครองคนไม่ได้นะครับทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับ เพื่อนร่วมงานพร้อมทรยศหักหลัง ไม่ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานนะครับ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งตลอดเวลา เป็นคนเจ้าอารมณ์ทะเยอทะยาน แต่ไม่มีคนยอมรับ ถ้าทำธุรกิจก็อาจโดนโกงโดนหักหลังได้นะครับ การเงินล้มเหลว มีเงินเงินก็หมดไป เป็นคู่เลขเสียนะครับ เป็นคู่เลขที่ไม่ควรใช้นะครับ ถ้าเกิด ไปอยู่ในตำแหน่งของความรักจะเป็นเช่นไรนะครับ ตามไปดูเลย